ครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผม วันนี้มาอยู่ที่อู่ช่างหมู พี ที Auto Service นะครับผม มาดูว่าที่อู่เขา มีรถอะไรเข้ามาใช้บริการบ้างนะครับแน่นอู่เลยครับผม วันนี้เนินพระสามสามไม่ได้ทำอะไรครับผมมาถ่ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูนะครับแล้วเดี๋ยว น้องแก่กำลังยุ่งยุ่งทำรถอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปดูรอบๆอู่กันนะครับผม นี่ครับ คันนี้ โดนชนมาครับ ช่างหมูนี่ทำได้สารพัดอย่างครับผม รับซ่อมรถชนด้วยครับ อ้าวช่างหมูสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
รับซ่อมรถชนด้วยเหรอครับ
รถระยอง
อ๋อรถระยองนี่ครับ อืมลือแล้วครับ เดี๋ยวมาดูแก้มแก้มอยู่นี่ครับแก้ม นี่ครับ เป็นรถคอกนะครับผม คันนี้ก็ จะปลุกอีกรอบนะครับ รถคลาสสิกครับผมนี่นะครับ มาดูอีกคันหนึ่งคันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ ได้ข่าวว่าโซ่ขาดครับผมโซ่ขาด ก็ ถังรถสไลด์ สไลด์มานะครับคันนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ เครื่อง สองพันสอง นะครับผม ก็เดี๋ยว ยังไม่ได้รื้อครับผมเพิ่งเพิ่งยกมาครับเพิ่งสไลด์มา คันนี้ก็ หมูรถวัดนี่เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จนะครับ รถวัด วอลโว่คันนี้เครื่อง J ครับ ตรงนู้นก็มีอีกนะครับผมนู่นจอดเรียงรายอยู่ครับ เดี๋ยวลองไปสอบถามช่างแก่คันนี้ก็ รถน้องลี่ครับน้องลี่ อ่าเดี๋ยวต้องถอด รู้สึกจะต้องถอดอะไร อ่าโมเล่ไดชาร์จอะไรเนี่ยไปไปซ่อมนะครับผมหลุดครับหลุด อันนี้เป็นรถสี่ล้อใหญ่ ดูน้องแก่ครับน้องแก่ทำอะไรครับ นี่เป็น อีซูซุ สี่ล้อใหญ่นะครับผม กำลังรื้ออยู่ครับ ต้องสอบถามคนทำครับช่างแก่ครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ นี้เปลี่ยนเครื่องแล้วครับคันนี้วางวางเครื่องใหม่ short block ครับผม น้องลี่ ตู้ซิ่ง แกคันนี้ทำอะไรเนี่ย
น้ำมันรั่ว
น้ำมันมันรั่วน้ำมันอะไรรั่ว
น้ำมันเครื่อง
ฮะ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเจอสาเหตุยัง
เป็นรอยเป็นร่อง
ยัง ฮะ อะไร
เป็นร่อง
อะไรเป็นร่องอ่ะ
ซีลกัดเป็นร่อง
มันคืออะไรเนี่ย คืออะไรของเครื่อง
ตรงแคมมันนะ
ตรงแคมอ๋อ
ซีลแคม
ซีลแคมต้องเปลี่ยนใช่ไหม หรือคัดคัดหาย ต้องเปลี่ยนนะ
ไม่เชื่อม
ไม่เชื่อมอ๋อไม่มีไม่มีขายเหรอ มีขายไหม
ไม่มี
ไม่มีขายต้องซื้อเครื่องอีกตัวหนึ่งถึงจะมีใช่ไหม
เขาไม่แบ่งให้หรอก
<laughs> รถไอรีไปแล้วรถไอรีเนี่ยสรุป
ได้ชาร์จเลยไอ้เนี่ยมันหลุดมาเลย
โมเล่รุดโมเล่ได้ชาร์จรุด นี่นะครับ น้องแกกำลังพิจารณาอยู่ต้องเอาไปเชื่อมใช่ไหม
อืม
เชื่อมจะอยู่ป่ะวะ
อยู่กินเป็นร่อง
อืม
ซีมกัด
สีมันกัดได้ไงวะมันไม่คอยทายน้ำมันเครื่องเปล่า
ไม่รู้มัน
นี่อยู่ตรงไหนของของของตัวรถเนี่ย
แคมมันไงตรงตรงซีมอะตรง
อ๋อแคม นี่ครับ รถบริษัทครับ ก็สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ แล้วของพี่เจมของพี่เจมเป็นไง ยังไม่ยังไม่หายสั้นนะ
สันจะมีหาย
หายยัง
หมดขีดตัน
หัวฉีดตัน
เนี่ยสนิมเต็มรู
หัวฉีดแก๊สหรือหัวฉีดน้ำมัน
ฉีดน้ำมัน
อืมอ่ะทำไมแก๊สแล้วแก๊สสั้นไหม
ไม่ต้องเอาไปจูดก่อน
อ๋อ นี่นะครับ
ฉีดสนิมเต็มรู
อ๋อใช้ไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันนะเดี๋ย ใช้แต่แก๊ส น้ำมันไม่ค่อยมีเห็นไหม ก็ คร่าวๆครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ แวะมาที่อู่ช่างหมูมาขายน้ำส้มด้วยครับขายน้ำส้มให้กับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศภายในอู่รถที่มาซ่อมนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบเนินพาสามสามครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ